ก็อาจจะตามตัวนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ ไหนลองมา สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับในสูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับหลุดไปอีกแล้วนะครับสูตรนี้หลุดมาสองงวดติดแล้วนะครับเนาะเป็นสูตรบนตรงๆนะครับตั้งชื่อไว้นะครับเนาะจะได้ไม่สับสนนะครับ สูตรบนนะครับบนอ่ะบนเก้าห้าดีกว่านะครับเนาะอ่านะครับ บนเก้าห้าสูตรนี้หลุดมาสองงวดแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับให้ไป แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามนะครับหลุดไปนะครับ แต่จะสังเกตดูดีๆนะครับสูตรนี้นะครับจะมีสังเกตดีๆนะครับไม่แน่นะครับเราอาจจะโชคดีก็ได้นะครับอ่านะครับสังเกตอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ หวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม นะนะครับแล้วก็ไปดูงวดของวันที่สิบหกกันเลยนะครับว่าหลุดมายังไงนะครับ เอางวดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นงวดของวันที่หนึ่งนะครับ หาวันที่สิบหกกรกฎาคมเอางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด แปด สามหาหลักสิบนะครับหลักสิบเราก็จะนำในหลักแสนนะครับ แล้วก็หลัก สิบล่างนะครับก็คือแปด ต่อไปเป็นหลักหน่วยบนนะครับ แปด แล้วก็หลักพันก็คือเจ็ด จะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขคงที่ แปด สาม สอง แปดนะครับอาจจะมีหลายสูตรนะครับเยอะสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทุกสูตรนะครับคนจะถูกซื้อสูตรไหนก็ถูกนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับพลาดคลิปไหนก็แล้วแต่นะครับอย่าพลาดคลิปโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับโค้งสุดท้ายเข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับ สาม แปดนะครับเป็น ยี่สิบสี่ แปด ยี่สิบสี่ แปด สอง สิบหก เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหกนะครับ บวกกันนี่ก็จะได้แปดได้แล้วครับหลักสิบตัวแรกอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะนำนะครับในหลักแสนเข้าไปบวก นี่ทางข้างบนข้างล่างนะครับเอาข้างบนก่อนนะครับ ก็จะเป็นเก้า ข้างล่างนะครับบวกเก้าอีกนะครับ ก็จะเป็นอ่าเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเก้านะครับ ก็ได้หลักสิบเหมือนกันนะครับตัดไปนะครับอ่าจะได้ไม่ต้องมีเยอะนะครับ ได้แล้วครับหลักสิบนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำนะครับในหลัก พันนะครับก็คือเจ็ด แล้วก็หลักสิบล่างก็จะเป็นแปด ต่อไปเป็นหลัก คูณกันนะครับด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็เก้านะครับ เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้า แปด เก้าเป็น เจ็ดสิบสองนะครับบวกกันเป็นสิบเอ็ด แล้วก็จะนำหนึ่งตัวนี้นะครับ คล้ายๆว่าบวกเพิ่มขึ้นไปทีละหนึ่งนะครับ นะนะครับก็จะเป็น ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับเด่นก็จะมีหนึ่งนะครับสองแล้วก็สามนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลเลยนะครับนะเราจับก่อนนะครับเออเดี๋ยวรีบผลไปไหนเนี่ย <laughs> ก็จะมีนะครับหลักสิบก็จะเป็นแปดแล้วก็เก้าเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับผลเลยนะครับผลในงวดของวันที่สิบ วันที่สิบหกนะครับกรกฎาคมก็ออกนะครับแปด เจ็ดสามสอง แปดหกนะครับ ห้าสาม หลักสิบมาอยู่ครับแต่หลักหน่วยไม่มานะครับ แต่สังเกตดูดีๆนะครับ ไปออกนะของงวดก่อนหน้านี้ครับนะ นี่นะครับงวดที่หา ของวันที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ ที่คำนวณนะครับนี่นะครับ ไปออกตัวนี้ครับแปดหก จะย้อนไปงวดหนึ่งครับเพราะว่างวดนี้คำนวณไม่มานะครับเนาะนี่ ให้แปดหก มาห้าแปด แปดสามไม่มีนะครับนะ แล้วงวดนี้แหละครับนะนะครับ งวดที่แล้วไม่มานะครับ ก็อาจจะตามตัวนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ ไหนลองมาคำนวณดูครับว่าจะได้เหมือนกันไหมครับเนาะ หาวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคม หลักสิบเหมือนเดิมครับเอาหลักแสน หลักสิบล่างหลักหน่วยบน แล้วก็หลักพัน คูณด้วยเลขคงที่แปด สาม สอง แปด แปด แปดเป็น หกสิบสี่ ห้า สามสิบห้า หก สองเป็นสิบสอง สาม แปดเป็นยี่สิบสี่ บวกกันเป็นเก้า หลักสิบตัวแรก บวกหลักแสน ทั้งสองตัวก็จะเป็นแปด แปด ก็จะได้ศูนย์ก็จะเป็นสอง หลักสิบได้เก้า ศูนย์ สอง หลักหน่วยนะครับ เราจะนำในหลัก พัน ก็จะเป็นสามแล้วก็หลัก สิบล่าง ก็จะเป็นห้า คูณด้วยเลขคงที่เจ็ดแล้วก็เก้า สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ห้า เก้า สี่สิบห้าบวกกันก็จะเป็นหก ก็ตัวเด่น หกก็จะมีหลักหน่วยก็จะเป็นหก เจ็ดแล้วก็แปด จับคู่หลักสิบก็จะมีเก้า ศูนย์ สอง เป็นเก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ หก นะครับแล้วก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สองนะครับก็จะเป็นสอง หก สอง เจ็ดเออนี่ครับตามมาหลายงวดแล้วครับสอง เจ็ดตัวนี้นี่นะครับฝันนะผมผมฝันนะครับสามงวดแล้วนี่ตามมานี่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมางวดไหนนี่ต่อไปก็จะเป็นสอง แปด เออนะครับเลขสอง แปดนี่ ไม่เหลืออันแน่นอนนะครับ ก็ อาจจะเป็นชุดนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่า ไม่มาสองงวดแล้วนะครับสูตรนี้นะครับอาจจะมาก็ได้นะครับในตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นงวดย้อนไปนะครับงวดที่แล้วไม่มานะครับก็จะมีมีตัวคล้ายไหม ไม่มีคล้ายเลยนะครับเนาะ ก็จะมีแค่สอง แปด แปด สองนะครับ โอ้ถ้ามาจริงๆนี่ก็ <laughs> เนาะไม่มาหรอกมั้งนะครับเนาะนี่แหละครับอาจจะเอาชุดนี้ก็ได้นะครับมีงวดของวันที่นะครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ หวังว่านะครับอาจจะมาในสูตรนี้ก็เป็นได้นะครับ น่ามานะครับเพราะว่า เดี๋ยวลองดูนะครับที่ผมชอบนะครับผมก็ชอบนี่นะครับตัวนี้นะครับผมฝันเนี่ย ไม่มายังไม่มาเลยนะครับ แต่ก็จะเป็นตัว ศูนย์ไม่น่าจะมีนะครับนะนะครับก็ นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเนาะครบหมดทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับก็อาจจะมีหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทุกสูตรแล้วครับไม่ไหวนะครับ ก็เหมือนที่เขาไปหาแนวทางนะครับจากสถานที่ต่างๆนะครับหลากหลายที่นะครับก็ต้องมี สักที่นะครับที่โชคดีนะครับเนาะนะที่ถูกนะครับก็เหมือนสูตรนี้ครับก็จะมี สักสูตรนะครับที่ถูกนะครับแต่ผมนะครับ จะไปเน้นนะครับกับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายอย่าลืมอย่าพลาดนะครับโค้งสุดท้ายลงก่อนหวยออกนะครับงวดที่แล้วก็ลงก่อนหกวันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณห้าวันหกวันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลานะครับไปหาแนวทางสถานที่อื่นๆต่างๆเพิ่มขึ้นอีกไปนะครับเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับมีหลากหลายสูตรนะครับผ่านไปนะครับ นี่ครับอาจจะเหมือน ย้อนกลับไปในงวดที่มันไม่ถูกก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเอานี่ครับเหมือนงวดของวันที่สิบหกนี่ก็มาออกของวันที่สิบเจ็ดนี่ที่หา นี่ที่เอาวันที่สิบเจ็ดมาหาวันที่สิบหกนี่แต่มาออกของวันที่ สิบหกเนาะนะงงไหมครับพูดอาจจะดูงงๆนะครับเนาะก็คือก็ย้อนไปซื้อ สูตรที่มันไม่ถูกนะครับงวดก่อนหน้านี้นะครับนี่ นี่นะครับอาจจะมาตัวนี้แหละอ่านะครับในงวดของวันที่หนึ่ง นะครับสิงหาคมนะครับ นะก็เป็นได้นะครับเนาะนะนะครับ ก็แคปหน้าจอไปก็ได้นะครับนะนะครับตัวนี้แหละครับ หรือ อาจจะเป็นตัวนี้ครับ อ่านะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆข้อความอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ